Mon Guerlain Eau de parfum Floral เป็นน้ำหอมที่น่าสนใจไม่ใช่แค่กลิ่น แต่ขวดมันด้วย เป็นไงมาดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา ยามน้ำชาวันนี้รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะเราจะมาพูดถึงน้ำหอมแบรนด์ระดับตำนาน ที่บอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่ create มาตั้งแต่ปี 1828 จนกระทั่งถึงปัจจุบันมีน้ำหอมมามากกว่า 1,000 กว่ากลิ่น นั่นก็คือแบรนด์Guerlain ความพิเศษของ Guerlain พอพูดถึงวงการระดับน้ำหอมแน่นอน Guerlain ต้องขึ้นชื่อติดอยู่ใน list อันดับ top ๆเพราะเป็นแบรนด์น้ำหอมที่เก่าแก่ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่สืบทอดอารยธรรม วัฒนธรรมการทำน้ำหอมการผลิตน้ำหอมทุกอย่างนั้นแทบจะบอกได้เลยว่ามันเป็นการสืบทอดความรู้รุ่นต่อรุ่นจากครอบครัวจากพ่อสู่ลูกลูกสู่หลานต่อมาเรื่อยๆจริง ๆ แต่น้ำหอมที่บีจะมาพูดถึงในวันนี้ เป็น Guerlain ที่มีความ modern ขึ้นและ create โดย Monsieur Thierry Wasser Le Nez คนล่าสุดของ Guerlain นั่นก็คือตัว Mon Guerlain Eau de parfum Floral ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น original ตัวแรกที่ออกมาที่เป็น Mon Guerlain มันจะมีตัวสีแดงๆ อันตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 ที่เขาออกมาในลายของ Mon Guerlain นะคะ สิ่งที่มันต่างกันคือ Mon Guerlain original ตัวแรกสุดเลย เป็นน้ำหอมในตระกูลของ Oriental ขณะที่ Eau de Parfum Floral ตัวนี้เป็นน้ำหอมในตระกูลของ Floral กลิ่นสัมผัสที่ได้จาก Eau de Parfum Floral ตัวนี้มันให้ความรู้สึกพอฉีดปั๊บ มีความเป็นแป้งแป้งนิด ๆ บวกกับความโรแมนติกของดอกไม้สีขาวๆที่ engage มาและท้ายให้ความรันจวน นึกถึงผู้หญิงวัยทำงาน มีความละมุน มีความโรแมนติก เย้ายวนเซ็กซี่ แต่เป็นเซ็กซี่แบบมีชั้นเชิง และเป็นเซ็กซี่แบบรุ่นใหญ่ที่เข้าใจโลก แล้วก็มันให้ความ romance ที่อยู่เหนือกาลเวลาให้ความรู้สึก eternity คราวนี้เราจะมาดูกันใกล้ ๆ ว่าอะไรมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ Top Note มันให้ความรู้สึก aromatic เพราะว่ามันมี lavender calla แล้วก็มีเบกามอตมันจะให้ความรู้สึกแบบแป้งๆ นิดๆ ตอนที่ฉีดออก fruity หน่อยๆ ของพวกเบอร์กามอตให้ความสดชื่นขึ้นมานิดๆ แต่ยังอยู่ใน category ของความมีความ aromatic แล้วก็มีความเป็นแป้งๆ ตามสไตล์ของลาเวนเดอร์พอผ่านไปสักพักหนึ่งน้ำหอมก็เริ่มจะ develop ตัวที่มีความโรแมนติก ตัวที่มีความละมุน ความละเอียดอ่อนของดอกไม้สีขาวๆ พวกมะลิลา peony neroli ซึ่งมันให้รสกลิ่นสัมผัสและความรู้สึกเหมือนอารมณ์บอกว่าคุณนึกถึงผ้าม่านที่เป็นมุสลินไหมแบบผ้าม่านโปร่งแสงตรงหน้าต่างแล้วก็มีลมพัดเข้ามาแล้วมันก็ปลิวแบบสวายแบบให้อารมณ์โปร่งเบาสบาย มีความละมุนแล้วก็มีความแบบเอื่อยๆเหมือนแบบว่า ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นมีความเป็น eternity อยู่เล็กๆ แล้วก็ต้องเป็นผ้าม่านมุสลินสีขาวด้วยนะคะ ไม่ใช่สีอื่น เพราะมันมีความรู้สึก ละมุน เหมือน basic แต่มันเป็นสีที่แบบว่า eternity นะผ้าม่าน ปลิวสวยไปมันได้ texture ประมาณนั้นเลยอะกลิ่น พอหลังจากนั้นเราก็เดินทางกันมาถึงโน้ตท้ายๆมันจะมีความเข้มข้นของ sandalwood แล้วก็วานิลา ซึ่งสร้างความรันจวนแล้วก็เซ็กซี่ให้กับน้ำหอมตัวนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่ามันเป็นเซ็กซี่แบบรุ่นใหญ่คือไม่มากไปไม่น้อยไปมีความเข้าใจโลกเป็นอย่างดีเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของกลิ่น แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนอกจากกลิ่นแล้วอยากจะ mention มากเลยก็คือขวดค่ะ เพราะว่าขวดเนี่ยมันไม่ใช่ขวดธรรมดานะคุณ มันเป็นขวดที่เขานำขวดเก่ากลับมาใช้ใหม่ ซึ่งขวดเนี่ยเขาเรียกว่า Cordilobé เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้แล้วกันนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นขวดในตำนานนะคุณ เพราะว่ามันเป็นขวดที่ใช้ครั้งแรกตั้งแต่ปี 1908 หรือขวดที่ create โดย Monsieur Gabriel Guerlain เอาซิพี่ชายคนโตเอมเม่ก็ create น้ำหอมไปนะคะ ส่วนน้องชายเขาก็จะ create ขวดค่ะซึ่งขวดสมัยนั้นน่ะเขาทำร่วมกับ Baccarat ที่เป็นแบรนด์ขึ้นชื่อในตำนานของเครื่องคริสตัลเลยทีเดียวนะคะ ขวดเนี่ยมีความเหมือนเดิมทุกอย่างเลยก็คือมีรอบเป็นแบบนี้แน่นอนค่ะ ขวดศตวรรษที่ 21 อย่างเราๆนี้ ไม่ใช่ขวดคริสตัลของ Baccarat อีกแล้วมาเป็นแก้วธรรมดา แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือฝาค่ะ ฝาเนี่ยมีการออกแบบคือเหมือนเดิมเดะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นั่นก็คือเป็นฝาที่เหมือนเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็ตัดเป็นสี่แฉก ซึ่งอันเนี้ยเขาได้inspiration ณตอนนั้นก็คือเป็นพวกแบบว่า ดอกจิกหรือว่าโบสถ์ในสไตล์ของโกธิกขึ้นมา แล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยไอตัวที่มันเป็นตรงเนี้ยรอบๆอ่ะมันคาดด้วยทองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยสี pink gold แล้วก็เป็นโลหะ แต่คือคุณเข้าใจปะเป็นน้ำหอมที่มีความ modern สมัยใหม่ของ Guerlain แต่บรรจุในขวดเก่าที่บอกว่าเป็นขวดระดับตำนานที่ใช้ตั้งแต่รุ่นลาฮูเดเปจิกกี้อะไรแบบนั้นมาเลยอะคุณนะ ถึงบอกว่าสำหรับบีใช่ไหม Guerlain มันไม่ใช่แค่ แบรนด์ผลิตน้ำหอม แต่มันคือ ตำนาน มันคือเรื่องเล่า คือแบบถ้าจะให้มาเล่าเรื่องGuerlainอ่ะอุ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเล่าถ้าสนใจคอมเมนต์ไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวยาว ก็เนี่ยแหละค่ะ Mon Guerlain Eau de parfum florale ที่มีความละมุน ผู้หญิง เย้ายวนเซ็กซี่ แต่มีชั้นเชิงและอยู่เหนือกาลเวลา mention มากสำหรับขวด <laughs> แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยำน้ำชา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย